สวัสดีครับผม อันนี้ทายบ่ท่านครับผม แอมนี่ ตอนนี้แต้มหนึ่งต่อสามครับ ฟังคูมุนนำ ก้นนะครับผม ฟังอินชอนนำไปแล้วครับ สามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งครับผมเอาอินชอนนำอยู่ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้
เอาต่อห้าสามต่อห้าสามนะพี่เว้ยต่อห้าสาม ต่อห้าสี่เอาห้าสี่เอาห้าสี่เอาต่อห้าสี่ห้าสี่อะไรวะ ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อ เร็วเร็วเร็ว
เปลี่ยนขางกันครับไม่ค่อยตรง นี่ซ้อนเสิร์ฟครับผม นะครับลูกนี้เตะบอขามครับผม
พี่เว้ยต่อห้าสามพี่เว้ย ต่อห้าสาม เอาฟังนี้ต่อกับห้าสามอ่ะ
หนึ่งต่อห้าครับ ผู้มูลเสริมมาครับลูกนี้ รับได้ครับลูกนี้ตั้งไปสวยครับลูกนี้เขียว เปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟลูกนี้ครับฟัง อินซอนเสิร์ฟครับหาต่อหนึ่งครับ ตัดไปนาขวาครับ อ่าลูกนี้หล่นมาครับลูกนี้ ปาดโอ้โหปาดนักแข้งครับลูกนี้ ได้แต้มครับ
พี่บัสกลับไป กลับกลับก่อนมา
หกต่อหนึ่งครับฝั่งอินซอนได้เสิร์ฟครับผม ตัด เปิดลูกนี้ครับสันแบ็กลูกนี้ เก็บเกี่ยวอยู่ครับผมเกี่ยวบออยู่ซ้ำ เปลี่ยนเสิร์ฟครับคูมูลซอนรี่ได้เสิร์ฟครับ หนึ่งต่อหก ปาดเฉียวครับลูกนี้ติดโตครับลูกนี้บ่ได้ หกหนึ่ง นะครับ ตั้งขึ้นลูกนี้งามๆเอิบบ่ขามครับลูกนี้ ได้แต้มครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ หยอดครับลูกนี้แจะหลังเข้าครับอ้าว ไปเลยครับบ่อขามครับผมได้แต้มอีกครับ แปดหนึ่ง ออกครับ หนึ่งต่อแปดครับ แปดต่อหนึ่งครับ ออกครับลูกนี้ หนึ่งต่อแปดครับ ตัดหน้าใส่มาครับยังแกะได้ครับลูกนี้ เจียบลูกนี้บ่ขามครับ ได้แต้มครับผมสองต่อแปด
แจ็คมึงก็บอกข้างใส่ยกเลิกไหม
แปดต่อสองครับ
เฮ้ย เสียเสื้อเนี่ยเสียก็เสียแล้ว ยอดยอดยอดเพื่อนยอด
ครับลูกนี้ ครึ่งรอบครับบ่อขามครับผม
เล่นฟังมึงบ่ ไม่ไม่ต่อมา
สามต่อแปดครับ คุณมุนได้เสิร์ฟมาครับลูกนี้โยงมาข้างหลังครับ เปิดสวยครับลูกนี้ ดีครับลูกนี้ แปดต่อสามครับ บ่ข้ามครับลูกนี้ เก้าต่อสามเอายอดไปบ่อยออกครับผมลูกนี้นิดเดียว สามต่อเก้าครับคูมูลเสิร์ฟบ่ข้ามอีกครับ สามเก้าครับเอาครับลูกนี้
ยุ้ย มาบอกเล่นเนื้อกับพี่บ้านเมื่อกี้เนี่ย ต้องเล่นอะไรเกมยังไม่จบโมฆะเนาะ
สามต่อเก้าครับ มีแต่ครับลูกนี้ ได้แต้มครับ ศูนย์ต่อสามครับ สามต่อศูนย์ เอาปัดง่ายๆเลยครับลูกนี้ ศูนย์ต่อสาม ลูกนี้ออกครับ หนึ่งต่อสาม สิบเอ็ดต่อสาม ยอดครับลูกนี้อ้าวมีแต่ครับ ข้ามเขียว ยัง แก้ได้ดี สามต่อสิบเอ็ดครับ อามเกียวลูกนี้โอ้โหยังติดเกียวครับลูกนี้ เดี๋ยวครับ สี่ต่อหนึ่งครับ ตั้งล้น เอายังติดเกี่ยวอีกครับลูกนี้ ออกครับผมลูกนี้ ได้แต้มครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ห้าต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อห้าครับเอายอดลูกนี้เอายังได้ครับ สิบเอ็ด ห้าต่อสิบเอ็ดครับ ครับลูก ได้แต้มครับผม หกต่อสิบเอ็ดครับ เกมสิบห้าครับผม ชิงเงินรางวัลสองแสนบอลเอาหยอดมาหนาขวาครับ เรียบ ลูกนี้ออกครับผม ได้แต้มครับ เจ็ด ต่อสิบเอ็ด ผัดมาหนาขวาอีกครับเปิดขึ้นได้ ล้นครับลูกนี้เอาตั้งล้นแล้วครับ อ้าวยังแก้มาได้ดีครับได้แต้มครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับผม
เมื่อนี้เขาตีสี่ห้าผม โอ้ตัวละห้าหนึ่งสาสิรวมหรอก
เอาสิบเอ็ดต่อแปดครับ ไปครับลูกนี้อ้าว ได้แต้มครับ สิบสองต่อแปด ได้แต้มอีกครับ
จบจนวิน
สิบสามต่อแปด
ไฮโลมาแล้วนะ
อังกฤษลูกนี้ครับตีลูกนี้อ้าวเหยียบเกี่ยวได้ครับ แปดต่อสิบสาม แปดต่อสิบสาม ตั้งขึ้นครับเจียบลูกนี้ออกครับผม
มอไอ
ได้แต้มครับผม
มอรถที่ส่งค่ารถไหมพี่
เก้าต่อสิบสาม
เดี๋ยวที่ส่งค่ารถตัวเนาะอยากกินเงินพี่อุ้ยไหม
นี่ครับเอาลูกนี้เจียบไม่โอ้หยอดลูกนี้ สิบสามต่อเก้าครับ
พี่ยังเกม
เก้าต่อสิบสามครับ สิบต่อสิบสามมาเด้อไหลขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวน้องส่ง
ฟังคูมุ่นไหลขึ้นไปแล้วครับ
เอาเงินพี่อุ้ยขึ้นเนี่ย
สิบต่อสิบสามครับหยอดลูกนี้อ้าวยังแกะได้ครับเอา เอ๊บ เกือบแกะได้ครับลูกนี้ สิบสามต่อสิบครับ เขากลางครับเอาแตกไปแล้วครับ ยังกลับขึ้นมาได้ยังกลับขึ้นมาได้เอ๊บปาดเดียวครับโอ้ยังแก้ดีครับลูกนี้ แก้ได้ดีครับ สิบต่อสิบสามครับตัดมาทางขวาครับ
ตามเอง เสียดีกลับแล้ว ถ้าน้องเขาไม่เตะ
สิบสามต่อสิบครับ
สามต่อสิบ
ครับ
แจ็คนายมันแจ๊ะเนี่ย
ตัดสายครับลูกนี้เอายังรับได้ครับ อึ๊บ
ด้วยต่อสิบนั่นไง เออน้องต่อเนี่ย
สิบสามต่อสิบครับ โอ้โอ้โอ้ตะกร้อมา สิบต่อสิบสามครับ อ้าวได้แต้มครับ สิบเอ็ดต่อสิบสามครับเอาแตกครับลูกนี้ ล่นไปครับล่นไปแล้วครับลูกนี้ ได้แต้มครับผม
ราคาสวิงแล้วราคาสวิงแล้ว
อ่าตอนนี้ขานอกขานอกมีเสียงมีเฮแล้วครับตอนนี้ ขานอกเริ่มมีเฮแล้วครับสิบสองต่อสิบสามแล้วครับผม
ขานอกเริ่มมีเฮ
มีเฮแล้วครับเอาสิบสองต่อสิบสามแล้ว เอาปาดนักแข้งลูกนี้
เสียที่เมื่อวานเนี่ยที่เมื่อวานเนี่ย สองแต้มเลย
มันมีคำว่ามือหรอกต้องต้องอย่างเดียวเนี่ย แม่งครับผม
สิบสามต่อสิบสองครับผม ฝั่งอินซอนเสิร์ฟไปครับลูกนี้เอาหยอดลูกนี้ยังได้ครับ เอ๊บออกครับผม อ้าวขึ้นสิบสี่แล้วครับ
อาชีพอาชีพหมูกระทะลูกน้อง
เออฟังนี่อัดสินหมูกระทะแล้วว่าสั้นเอาลูกปิดเกมไปว่าสั้น <laughs> โค้ชสั่งแล้วเอาปิดเกมไปหมูกระทะ สิบสี่ต่อสิบสองครับทางอินซอนจะปิดเกมได้ว่าลูกนี้
ที่ลูกไปคัดทีมชาติ
เอาออกครับลูกนี้
ว่าจะว่าลูกที่ไปคัดทีมชาติ
<laughs> กองเสียกันรุ่นขนาดเลยตอนนี้ สิบสองต่อที่ครับ เออเก็บเกี่ยวอยู่ครับลูกนี้ หาลูกนี้สปิดเกมได้ปะครับเทือที่สองครับผมทางอินซอน เอาครับยังพีเน็ตรับได้อยู่ ยังล็อกอยู่อยู่ครับฟังทางนั้นก็ได้
แจ็คเพื่อนแจ็คเพื่อน
สิบสองต่อสิบสี่ครับ เข่ากลางครับลูกนี้เอ้านี่แตกครับ ออกครับลูกนี้ เอาละสิบสามต่อสิบสี่แล้วครับผม
สุดยอดสุดยอดเพื่อนสุดยอด
สิบสามต่อสิบสี่ครับตีขึ้นมาอีกแล้ว เอาตัดมาใส่ครับลูกนี้ เอาครั้งที่สาม ครั้งที่สามครับครั้งที่สามจะปิดเกมครับ สิบสี่ต่อสิบสามครับผม ยังล็อกอยู่ครับ
สวยเพื่อนสวยสวยสวย เสียเงินกูบ่เสียดายหรอก
สิบสามต่อสิบสี่ครับยังล็อกอยู่อยู่ครับ กูมุนเสริมมาครับโยงมาข้างหลัง เปิดหัวครับ
ยอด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 
เหยียบลูกนี้โอ้ย สิบสี่ต่อสิบสามครับ ครั้งที่สี่บ่นี่ ปึ๊บ ไปอีกได้ลูกนี้เรียบร้อยครับผมเจมครับทางอินซอนชนะไปแล้วครับคว้าเงินรางวัลไปสองแสนบาทสองแสนวอนครับผม นี่ครับทีมงานเพิ่นมาครับผมเพิ่นมาหลายครับทีมงานเพิ่นครับผม ชนะไปแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ชายน้อย สายล่าขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ